ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ยไปไม่ลงใช่ไหม
ไม่ไม่เฮ้ย
ลินเดี๋ยวหยกมันจะมาแล้วว่ามันน่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่มั้ง
เออ
แต่หยกอ่ะมันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
จริงเหรอ
อืมเป็นผู้ชายทำไมว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่างนั้นเราต้องสอนว่ายน้ำซะแล้ว
จะสอนยังไงอ่ะ
นะโอ้ รถอย่างติดเลยอ่ะ
โอ้
กว่าจะมา
ยสวัสดี แต่งตัวสเต็มยศเลยจะไปเป็นสตาฟที่ไหน
ดูอากาศที่ตอนนี้ดูเอาเองอากาศโอ้
จะไปเป็นพี่สตาฟหรือไปเตะบอลที่ไหนเนี่ย ไปหยกไปว่ายน้ำกันดูน้ำน่าเล่นมาก
เอาว่ายน้ำไม่เป็น
นะไปว่ายน้ำด้วยกัน
ว่ายน้ำไม่เป็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
โอ้ไม่เอาเราไม่ว่ายหรอกแค่มาเฝ้าพวกเธอเฉยๆเนี่ยตังยังไม่ได้จ่ายค่าเล่นน้ำเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยจ่ายตอนเล่นเสร็จก็ได้มาไม่เล่นเสียเที่ยวอ่ะ
เอาไม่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 เอา
ถ้าไม่เล่นพวกเราโกรธนะ
ถ้าไม่เล่นพวกเราโกรธนะ ไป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 เลิกเล่นได้แล้วโทรศัพท์อ่ะ
อะไร ไม่ไม่
ไป
ไม่ไม่
ไปลุก
ไม่เอ้ยเอ้ยอะ
เอ้ย
ไม่เล่นว่ายน้ำไม่เป็น
โอ๊ ยไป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 ลงไปลงไป
ไม่เอา
ไปไปลงใช่ไหม
ไม่ไม่เฮ้ย เฮ้ย
ใหม่ดูมันดิ
อ๋อดูดิโอ้โหลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เฮ้ยลีนเอาไงดีอะ
ไม่
ไปไปเร็วๆไปช่วยดิไปช่วยดิ
ไม่อ่ะใหม่ว่ายน้ำเป็นใหม่ก็ไปดี
เอ้ยไม่เอามันหนาวไม่เอา
เขาก็ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ยลงไปช่วยแค่นี้ดึงมือมันขึ้นมาไม่เอา
ไม่เอาใหม่นั่นแหละใหม่ว่ายเป็นอ่ะใหม่ใหม่ลงไปใหม่ลงไปถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาใหม่รับผิดชอบไหวไหมล่ะใหม่อ่ะลงไปเลยนะใหม่ไปเลย
มันหนา ว ไม่เอาไม่
เร็วๆเออไปด้วยกันเร็วๆ
เฮ้ย โอ้งั้นเราไปด้วยกันไปเร็วไปเร็วยก ยก ยก
ยกยกไม่ไผ่ไม่ไม่ปั๊มหัวใจ
ยก
วายเป็นไงล่ะอยากแกล้งเราเองนะ
อ้าวจมน้ำไม่ใช่เหรอ
ว่ายน้ำเป็นเหรอ
โอ้โหผู้ชายอย่างเราใครบ้าเลยว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นเหรอ
แล้วแกล้งพวกเราทำไม
อย่ามันหนาวเนี่ย
แล้วหยกจะแกล้งเราทำไมว่าหยกจมน้ำอ่ะอุตส่าห์เป็นห่วงนะเนี่ย
เออใช่ดูดีลูกหมาหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยหนาวว่าหนาว
มาสวยๆดูโห
เออยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแก อะไรอ่ะก็บอกแล้วว่าไม่เล่นมันเย็นเนี่ยน้ำเย็นหนาวจะตายเนี่ย
เฮ้ยเหรอ
เดี๋ยวไปตะคริวอีกเลยไม่อยากเล่นเนี่ยแล้วรู้ไหมทำไมถึงแกล้งอ่ะก็บอกแล้วว่าไม่เล่นแล้วถ้าว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆอ่ะจะทำไงหรือไม่ถ้าเราเป็นตะคริวตรงนู้นอ่ะ ถึงตายนะ
เออพวกเราขอโทษไหนๆก็ลงมาแล้วอ่ะมามาเล่นด้วยกันเลยลงมา
เออพวกเราขอโทษ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาหนาวแค่นี้จะตายแล้วเนี่ยหนาวจริง
นะนะนะมาเล่นกับพวกเรานะ
ลงมาลงมา เร็ว
เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวก็รอดูนะ
ตรงกลางเลยตรงกลางลูก
กูนะ
เราเข้าไปเลือกข้างในเนาะดูโต๊ะสีนู้นน่านั่งทั้งนั้นเลย
แม่แม่หนูเลือกด้วยได้ไหม
โอ้ยแม่หิวข้าวแล้วไม่ต้องไปสนใจเราไปหิวข้าว
หนูหิวข้าวแล้วค่ะคุณแม่
เอาไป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 
แม่ค่ะที่นี่มีอะไรกินบ้างอะ
โอ้ยเยอะแยะมากเลยลูกเดี๋ยวเราเข้าไปเลือกข้างในเนาะดูโต๊ะสีนู้นน่านั่งทั้งนั้นเลย
แม่แม่หนูเลือกด้วยได้ไหม
โอ้ยแม่หิวข้าวแล้วไม่ต้องไปสนใจเราไปหิวข้าว
หนูหิวข้าวแล้วค่ะคุณแม่
เอาไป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 
แม่นั่งตรงนี้ไหมเงียบดี
ใช่ใช่นั่งตรงนี้แหละสบาย
เออไปตรงนี้ด้วยกันลูกป่าสบาย น้องแก้วหิวไหมลูก
หิวค่ะ
โอ้น้องแก้วจะอะไรดูซิเมนูก็ใส่ถุงแซวด้วยใส่ถุงแซวด้วย
เอาไข่ เอาไข่เจียวค่ะ
แม่ถุงเซลคืออะไร
ถุงพลาสติก โอ้อะไรลูกเอาอะไร
โอ้แม่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จดก่อนนะน้องแก้วน้องแก้วกินสปาเกตตี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค
เอาไข่เจียวด้วยค่ะ
ไข่เจียวเนาะโอ้โหสายเจียวพี่ใหม่พี่ใหม่เอาอะไรลูกแต่ป๊อก
อะไรใส่บลใส่บลสปาเกตตี้ค่ะ
อ๋อพี่ใหม่สปาเกตตี้สั่งหมดทุกอย่างเลยเนาะ
แกไม่เห็นชวนเราสั่งอาหารบ้างเลยเราก็อยากกินเหมือนกันนะ
โอเคโอเค พูดอะไรนะลินแม่ไม่ได้ยินเลยลูก
อ๋อเปล่าค่ะแม่สั่งเลยค่ะ
ใส่พี่ลินไม่อยากสั่งมั้งลูกเดี๋ยวแม่สั่งให้พี่ลินแล้วกันเนาะ
เอาไข่ดาวเลยค่ะแม่
เอาพี่ลินเอาไข่ดาวเนาะ
ค่ะ
แม่แล้วก็สั่งให้พี่ลินพี่ลินชอบกินน้ำชามะนาวสั่งมาเลย
โอเคลูก
เอาเปรี้ยวๆเลยนะคะ
ได้เลย
เอาลิน
อ้าวหยกว่าไง
เป็นไรเนี่ยมานั่งตรงนี้คนเดียวเนี่ย
เราแค่น้อยใจแม่นิดหน่อยน่ะแม่สนใจแต่น้องอ่ะไม่สนใจเราเลยขนาดมาเที่ยวด้วยกันนะแม่ยังแบบสั่งอาหารให้แต่น้องไม่สนใจเราเลยอ่ะ
อืมเราก็ว่างั้นแหละเพราะว่าน้องแกก็เด็กด้วยแหละแม่แกสนใจน้องมากกว่าแกแหละอืม เข้าใจเข้าใจ
แต่ไม่เป็นไรหรอกชินๆแล้วแหละ
จริงจริงหรือเปล่า
เออเออช่างเถอะน่ะน้องนั่งอยู่นู่นน่ะไปหาน้องไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นแถวนี้ก่อน
เออแล้วแต่แกอะ
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวฉันขอนั่งตรงนี้แป๊บนึงแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะเจอกันเจอกัน น้องหมดแล้วครับ
อุ้ยน้ำมาแล้วน้องเกลเอาลูกอ่ะลูกกินก่อนเลยเดี๋ยวแม่รอทีหลัง
โอเคค่ะ
อร่อยไหมลูกไหมน้องเกลอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
แม่ทำไมแม่ไม่สั่งน้ำให้หนูด้วยอ่ะ
อ้าวรู้ได้ไงว่าแม่ไม่สั่งให้
ก็มันไม่เห็นมีแก้วพี่เลยมีแต่แก้วใหม่กับแก้วน้องเกลอ่ะและอีกอย่างนะเมื่อเช้าสั่งอาหารกันก็ไม่เห็นชวนหนูเลยอ่ะแม่
เอาลีนมานั่งกับใกล้ๆแม่สิลูก มามามานั่งกับแม่ตรงนี้มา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  ทำไม นึกว่าแม่ไม่สั่งให้หรอ
ใช่ก็เห็นแม่สั่งให้แต่น้อง
แม่สั่งให้หนูแล้วลูก แม่สั่งให้ทุกคนนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะพี่ลินคุณแม่สั่งให้พี่ลินด้วย สั่งไข่ดาวกับน้ำมะนาวค่ะ
จริงเหรอคะแม่แม่สั่งให้หนูจริงๆเหรอ
จริงสิลูก
แม่รู้ได้ไงว่าหนูชอบเนี่ย
ก็แม่เห็นหนูสั่งกินบ่อยๆอ่ะ
ขอบคุณนะคะแม่น่ารักที่สุดเลย
จ้า เอามามาลูกมามารักกันเนาะพี่น้องกันก็รักกัน แม่รักทุกคนนะ